ซื้อรถมาในราคาหลักล้านแต่กลับไม่มีกล้องถอยหลังมาด้วย จะถอยหลังแต่ละทีก็ลำบาก ต้องกะระยะผ่านระบบเซ็นเซอร์ มองได้แค่กระจกข้างแล้วก็กระจกมองหลัง แต่ CarPlay.me ช่วยคุณได้ค่ะ วันนี้นะคะเรามาดูการติดตั้งกล้องถอยหลังพาร์ทแท้กับ BMW X3 G ศูนย์ หนึ่ง กันดีกว่าค่ะ กล้องถอยหลังตัวนี้นะคะเป็นพาร์ทแท้ BMW การเดินสายเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะคะ CarPlay.me รับประกันเนี้ยบเทียบโรงงานแน่นอนค่ะ และหลังจากที่เราติดตั้งกล้องถอยเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาทำการ coding ให้สามารถใช้ร่วมกับหน้าจอรถ เรื่องมุมกล้องตรงเป๊ะ ภาพคมชัดแจ๋วมีความเสถียร มีเส้นเลี้ยวตามของการหมุนพวงมาลัยทำให้ผู้ขับขี่เนี่ยสามารถกะระยะของรถกับสิ่งกีดขวางหรือว่าเข้าช่องจอดรถได้สะดวกและก็ปลอดภัยมากขึ้นค่ะ สามารถเลือกเปิดปิดเส้นเลี้ยวตามและภาพเรดาร์เตือนระยะได้จากเมนูของ BMW เองเลยละค่ะ ที่สำคัญนะคะ ระบบเซ็นเซอร์เดิมก็ยังคงใช้งานร่วมกับกล้องถอยได้แบบปกติ งานนี้ก็ใช้ไปเลยยาวๆค่ะ อยากเพิ่มฟีเจอร์ดีๆแบบนี้นะคะ สอบถามได้ที่ carplay.me ได้เลยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ